วงล้อมหัศจรรย์นะครับผมมา หนึ่งครั้งยี่สิบเพชรสิบครั้งร้อยแปดสิบเพชรพิเศษหนึ่งครั้งห้าสิบเพชรนะครับผม เราสามารถเพิ่มเรทได้ด้วยนะครับเพิ่มเรทตรงห้าสิบเพชรหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับผมนะครับผมจะเป็นกิจกรรม ซุ้มคู่หูพาทัวร์สี่ภาคนะครับผมมา อ่ามันจะเป็น มันจะให้เรามันนำโท โทเค็นที่คาดผมหูแมวนะครับผมมานะนำไปแลกโอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับผมฉลามอีกทูแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะพาดูกิจกรรมใหม่นะครับผม ก่อนที่จะไปดูก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะครับผม เรียนหนักมากนะช่วงนี้อ่ะนี่ครับผมเป็นกิจกรรมปีกทรงพลังติดปีกบินได้แล้ววันนี้นะครับผม กิจกรรมระยะเวลากิจกรรม สิบหกกคสองห้าหกสี่ ถึง ยี่สิบสองกคสองห้าหกสี่ เลยนะครับผมมา นี่ครับเป็น วงล้อมหัศจรรย์นะครับผมมา หนึ่งครั้งยี่สิบเพชรสิบครั้งร้อยแปดสิบเพชรพิเศษหนึ่งครั้งห้าสิบเพชรนะครับผม เราสามารถเพิ่มเรทได้ด้วยนะครับเพิ่มเรทตรงห้าสิบเพชรหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับผม นี่ครับแล้วเวลา กติกาหมุนกระดานเพื่อรับไอเทมโดยแบ่งออกเป็นสามประเภท สอง แบบพิเศษจะเพิ่มอัตราการออกรางวัลใหญ่ ก็คือแบบพิเศษก็คือหนึ่งครั้งห้าสิบเพชรจะเพิ่มเรทในการออกรางวัลใหญ่นะครับผม มีเพชรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเก้าสิบเก้าเพชรมีเป็น เรดวิ่งแอนเจลิงนะครับผมแล้วก็มี เป็นพัก สกายวิ่งนะครับผมมานะ ก็กิจกรรมต่อมาเลยนะครับผมจะเป็นกิจกรรม ซุ้มคู่หูพาทัวร์สี่ภาคนะครับผมมา อ่ามันจะเป็น มันจะให้เรามันนำโท โทเค็นที่คาดผมหูแมวนะครับผมมานะนำไปแลก เป็น skill สัตว์เลี้ยงนะครับผมมา นี่นะครับผมมีตั้งแต่ มุนนี่ ก็ เดดดี้ ก็บิตตัน แพงกิน มี มี ฟังโก้ มี นาคน้อยมีแรม รูบูมีสัตว์เลี้ยงแทบ สัตว์เลี้ยงทุกตัวจะมารวมกันอยู่ในนี้นะครับผม มันจะให้เราสะสมนะโทเค็น ที่คาดผมหูแมวนะครับผมมา โทเค็นนี้มันจะเป็นสองวันเท่านั้นนะครับผมมา มันจะเป็น วันนี้ หกโทเค็นแล้วพรุ่งนี้เราก็จะได้อีกหกโทเค็นเป็นสิบสอง ก็สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วเราก็จะได้อีก เรามีอยู่สามโทเค็นแล้วใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสามเป็นหกแล้ว แล้วของวันที่ ที่สิบแปด เราก็จะได้อีกหกโทเค็นเป็นสิบสองโทเค็นที่เรามีอยู่ อยู่สามโทเค็นสิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มันก็จะได้เป็นสิบห้าโทเค็น เรา เลือกเอาเลยว่าเราจะเอาสัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับผมอ่ะ ตัวถ้าเป็นผมผมน่าจะเอา ผมว่าผมน่าจะเอา แพนกวินนะครับผมมานะผมน่าจะเอาแพนกวินนะครับผมมา อ่านี่นะ มีกิจกรรมอะไรอีกบ้าง หมดแล้ว เนี่ยก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับว่า สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่า เดี๋ยวผมจะเริ่มมาลงคลิปทุกวันอีกเช่นเคยก็อย่าลืมเข้ามารับชมผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย